สบายดีท่านผู้ชมสบายดีพี่นอ้องทุกสุขชนพี่น้องนี่พวกกับต้นกาเขาอยู่ต้นกั้วพี่น้องมุนิตร์ต้นกาสมาทังไปหนึ่งเขาพี่น้องมือนิพ่นต๊กพี่น้อง,งยำสาวพี่น้อง,งต้น,น,น,นต๊กเท้ชอบชอ ภูเขาพี่นนอะป่ต้กาสีุ้เขาลองภูเขาลองเบิรงกพี่เนาะภูเขาภูเขาแสนุูเขาสตเสต๋าทามนีน่บคคติเกือตอนนี้ก็เลยป่าล่องเบิรง่ามันเป็นอะไรนีว่า,า,า,ววามันจะไม่เหมาะสงสัยไปสงสัไม่เหมาพี่น้อง 这不是干好死那个。 ที่ตงหุ่งขาวพี่เนาะสี่ดงไฟที่ด,งไ,ดงไฟเลยก็ต้องหุ่งขาวบ้างพี่เนาะว่ามันจะเป็นด้วยได้หุ่งเสร็จเต่าทานครั้งแรกเลยครั้งแรกนี่ขอบจากพี่โ ขาว่ะสงสัยไก่เจาะนี่เขาจ่าซื้อมาโลสามสิบบาทโลสี่สิบโอ้ยโลสามสิบห้าบาท เดี๋เขา,าลัางลางขาวพีน่นนองเยีนเอเนาไปุงได้เลยคุ้งเข่าครั้งแรกจะเป็นอะไรพี่นา <c oughs> หาานา้บุเคยหุนเซ่เตาทานแจกเกอเคยหุ้ขานึงขาวนะเคยอ,อยุ่หนึ่งประจำแต่ว่าคุงเข่านี่บุเคยหุนตุนกล้าบริจิตข้าเจ้าจักเกอ่อพเนาะกินแต่เ้านียว กนาจ้าก็เลยลุขาบุปนดมีกัสีรองหบิรุมเชหมพาคยอุเคยุเธอเดียวหมมข่าีพาค้เเดียวแต่ว่าหุใช่เตาท่านใส่หมอแบบนี้เนาะมพนุ้จะเลือินเนาะกำลังสีหุ้ังแลกกำลังสีก็คังลยเนาะไปรุ่ไปสมกันว่าสปินอะไดมัน่ว่าหม่หมอพี่เนาะ sí, I'm not saying you know, I'm not saying that the neighbor. าเบำรุงการทุกคนมาเบิรงนังการเินอะไรวะควบคูองรอเรียบร้อยพี่เนาะรอถ่าแต่มันซุกพี่เนาะรอขาดำแห้งนะครับขี้ทานออกขี้ทานออกจากจากปากเต่าลงเลยคือเต่าพี่เนาะลงมานนี้พี่เนาะหายไปมันอ่อนลนะะุ่งหรือเป น้ำแข็งเลยกินได้เลยพี่เนาะตามตามคำสอนของเวทมาก,ก่อนพี่เนาะตากแต่ให้บุคคลเราหิบเบิ้ครั้งแรกหุงเรียบร้อยพี่เนาะหุงเรียบร้อยเปิดเบิ้งเลยสุกแล้วพี่น,น้องนี่เขาหุ้งเขา ออกปีนได้พี่เนาะผ่านหรือบ่ผ่านเานขาหงสุดท้ายกันได้อยู่นะพี่เนาะงถือว่าถือว่าผ่านเลยพี่เนาะภงเขาครั้งแรกโอ้ยคัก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 เห็ดปีดเรบ้วาน ตั <S <S <smoke> um, honey, kind of ้งหมูส้มตัวนี้เทาก็บกำลังหนึ่งเข่าหลังจากที่หลังจากที่หุ้งเขาแล้วหุ้งเขาแล้วเทาก็หนึ่งเข่าต่อพี่เนาะหนึ่งเข่าไวเพราะว่าน้องสาวกินข้านี่เท่าพี่น้องน้องสาวบวกกินข้าวเจ้าน้องสาวกินข้านี้เท่าเลยหนึ่งเข่ากำลังถั่วพี่น้อง รังรังถั่วไพี่น้องมื่อนี้นพ่นตกแห้งๆพี่น้องโอ้ยมือเศร้านี่นะโอ้ยบ่แห้งปะไดรเอาบ่ถือพ่นตกพอดีทางเปลือกพี่น้องป้าตตโตขีดต้มโอ้ยท่างมีแต่ขิดต้มพี่น้องพ่นตกพอดีทางเปลือก จาขี่รถก็ค่อยขี่พะว,วายานรถล,ลม่มทางเปลือ,อนแห้งอลีบรรยากาศมืดคึ้มสิพาพี่น้องไปเบิงแม่งจริงหลีดพี่น้องแม่งสะดิ่งอันนี้กำลังเพาะพันธุ์ กำลังเพาะพันธุ์แมงสดิ่งพี่เนาะหรือว่าแมงจิงลีนั่นเองนี่พี่เนาะมันกำลังออกไม้แพรลูกพี่เนาะกำลัง กำลังเพาะพันธุ์กำลังเสียเอาลูกมันพี่น้องกำลังเพริ่มลูกกำลังเพร่มาต้นก้าก็เอาโคมไปเยื่อง,เอ,งเ,เอาตามทุง่งนาพี่น้องไปกิฟตเอาตามทุ่งนาพี่น้องมาเลี้ยงไม่เอามาเห็ดเมยพันธุน์มันมาเลี้ยงเพาะพันธุ์เอาลูกมันสีเลี้ยงเห็ดคอกระคับพี่น้องแล้วก็ชิดบอหลายๆบอสำหรับเลี้ยงไม่กินหลี นี่บอลตุ้กาซื้อถาดไข่ครับพี่นนองถาดไขรถาดละบาทซื้อมาถาดละบาทสี่สิบอันสี่สิบบาทพี่เนอะซื้อมาซื้อมาอันเลียงแมงจิงลีดมาหิดห้างแมงจิงลีดมันเขาสซุนอยู่นี่ มื่อนี้ก็สิไปซื้อมื่อนี้บ่อต้นก้าก็สิไปซื้อแผ่นสมาร์ทบอร์ดหรือว่ากระเบื้องแผ่นเรียบพี่นเนาะแผ่นเรียบแผ่นสมาร์ทบอร์ดหรือว่าแผ่นเรียบแหละก็สิไปซื้อมาเห็ดบ่อบอบนผักไข่แมงจิงหลีพี่เนาะบนเรียงแมงจิงหลี ตงกาเขจะไปซื้อสั่งซื้อให้เขามาส่งปอนแผ่นใหญ่ถ้าซื้อแบกสลุกจักมาบดได้พี่น้องก็จะไปสั่งเลยไงเขามาส่งประมาณ3-4แผ่นพี่เนาะเขาก็มาตีเป็นขอกแล้วก็ไม่จินยีนลงหนันเพื่อว่ามันก่วงพี่น้องมันยังอยู่ได้ลายตัวมันยังอยู่ได้สะดวกอันนี้เฮาเพาะพันเซอ,องหน่อยพี่เนาะเซเซไฮเซอง,องมันหน่อยพี่น้องมันกามันขับแคบ มันดูหนาพี่เนาะก็เส็ดบ,บอใหญ่ๆให้เพิ่นเพราะว่ามันตอนนี้มันกำลังแพร่พันธุ์ออกลูกหลายตัวพี่เนาะกรเส็ดบ,บอให้มันใหม่เส็ดบ,บอใหม่บรรยาก,กาศคือพี่เนาะฝนตกก็สีลองเลี้ยงไม่จริงฤทธิลองเบิรงพี่เนาะยังบ่เคยเลี้ยงจักเทื่อ ถือว่าเลี้ยงครั้งแรกพี่นอ้องเฮียนเลี้ยงลองเบิงครั้งแรกรุ่นไปชมกันว่าสิเป็นแนวใดบ่ <c oughs> เคคยเลี้ยงพี่น้องเลยยังเห็ดยังบุปผิก็วัตุลกากะไปเบิงตาม YouTube พี่นอ้องแบบผู้เขามีประสบการณ์พูกเขาก็เห็นมาก,ก่อนก็ไปเฮียนจาก YouTube พี่นอ้องไปเบิงวิธีเห็ดเขาสอนเห็นเนาดแนวใดแนวใดปพะพันแนวใดา ต้นกะไปเบิองแล้วกะม,มาเห็ดมาเฮียนเห็ดพี่เนาะถือว่าเป็นอาชีพว่าพอบุมีอาชีพหายังพี่น้องบุมินาเห็ดเนาะก็เลยสิลองเห็ดลองเบิองต้นทุนชีวิตต่ำพี่น้องนั่นนี่แหละบุมีบุมีทุนลายก็เลยเห็ดแบบนี้พี่น้องมาเก็บี่ยต่ำทงไฮทงนามี่อกี้ลีลก็มาเพาะพันธุ์เอาอีกก็ถือว่าโปรใช้ทุนลายเป็นไง ก็ไปพอกันคลิปหนาพี่เน,น,นะน,น,นานนนะไปพอกันคลิปหนาตอนมอตุนกาฮ็ดอันขอบิ่งเชิงลีพี่เนาะไปพอดคลิปหนาสำหรับคลิปนี้ก็เสด็จจเป็นสุนนี้พี่เนาะติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมอตุนกาเด้อพี่เนาะายบายพี่เนาะ